ตอนนี้นี่ก็เป็นโอกาสดีของบ้านเราที่เขามีปัญหาข้อข้องใจอย่างนะครับ วันนี้เราก็จะมาถาม เพราะว่าเราฟังอยู่ในท่านปลัดอำเภอนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอกราบสวัสดีนะครับทาง ท่านปลัดอำเภอและก็ทางคุณหมอทีมงานทุกๆท่านนะครับ ของโรงพยาบาลเทพรัตน์นะครับในโอกาสวันนี้เราจะมาลงฝ่ายเราก่อน เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เพิ่นมา หาเฮานะครับ มาวันนี้มาเรื่องเดียวนะครับ แต่แต่นี้เรื่องไม่รู้หมูแต่ว่าเรื่องที่รับรับก็คือการ ฉีดวัคซีนนะครับโควิดเนี่ยประชุมเมื่อคืนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานส่วนมากเขาเขาก็อยู่บ้านเนี่ย แต่ประเด็นนี้ประกาศไปแล้วนะครับ แต่ว่า จะมาเข้าที่ เดียวนะครับ ที่โรงยาเทพรัตน์นะครับผมไปฉีด เอาละครับเนาะนะครับประเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามาหน้าพอสมควรนะครับทั้งผู้สูงอายุและก็นี่ก็เป็นมือแล้วนะครับมัวนะครับ โอกาสที่จะรับอยู่นะครับ นะครับครับ ประเดี๋ยวนี้แค่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนมาได้ นะครับ ก็บะมีอย่างสักอย่าง บะมีอย่างเกิดขึ้นนะครับ ผมไปฉีดเข็มที่สองแต่เช้าเนี่ย เมื่อแปดเก้าโมงแต่เช้าเนี่ยผมไปฉีดเข็มที่สอง
ครับประเด็นเรื่องการแจกวัวให้กับพี่น้องชาวแม่แจ่มที่มาฉีดวัคซีนเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าจริงๆไม่ได้มีอะไรนะครับเราแค่อยากเห็นคนที่มาฉีดวัคซีนเนี่ยเขามีความสุขนะครับอยากอยากให้เห็นคนมาฉีดวัคซีนมีความสุขแล้วก็การเลี้ยงวัวที่แม่แจ่มเนี่ยเป็นอาชีพเสริมที่ปกติคนแม่แจ่มทำกันเป็นปกติอยู่แล้วนะเขาจะชอบมากครับเพราะว่าวัวเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายขายง่ายเวลาเปิดเทอมหรือเวลามีเรื่องเดือดร้อนเร่งด่วนเนี่ยก็ขายงัวหนึ่งตัวก็จะได้เงินสดทันทีนะครับแล้วก็สมัยก่อนไม่ว่าเราจะรณรงค์เรื่องส้วมร้อยเปอร์เซ็นต์รณรงค์เรื่องการ ใช้ถุงยางอนามัยหรือรณรงค์เรื่องการวางแผนครอบครัวเนี่ยเพื่อสร้างบรรยากาศให้มันสนุกสนาน แล้วก็การมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย เราก็จะใช้วิธีนะครับ แจกวัวบ้าง แจกควายบ้าง แจกลูกหมูบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะเรียนว่า พี่น้องแม่แจ่มเนี่ยจริงๆเขามีความเข้าใจเรื่องวัคซีนดีมากนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเลขกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเป้าหมายของอำเภอเราเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม คน ถึงเมื่อวานคือวันที่ สิบแปด พฤษภาเนี่ยมีคนลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนแล้ว สี่พันห้าร้อยหก คนก็คิดเป็นประมาณร้อยละสี่สิบนะครับ ดังนั้นก็อยากจะเรียนว่าเรื่องการแจกวัวนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่มาฉีดวัคซีน ก็เป็นเพียงการอยากจะให้พี่น้องได้มีความสุขในช่วงที่เรากำลังเครียดเรื่องโควิดกันมากๆเนี่ยนะครับ โดยเราจะแจกสัปดาห์ละหนึ่งตัวครับ ของอำเภอแม่แจ่มเนี่ยจะฉีดวัคซีนเฉลี่ยแล้วประมาณสัปดาห์ละ สองพัน คน เมื่อครบหนึ่งสัปดาห์เราก็จะเอารายชื่อเหล่านั้นนะมาจับสลากขึ้นมาหนึ่งคน แล้วก็คนนั้นก็จะได้วัวหนึ่งตัว เราก็จะนำวัวไปมอบให้ที่บ้านนะครับกราบเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อันนี้เป็นเพียงแค่อยากเห็นพี่น้องประชาชนมีความสุขกับการได้มาฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็เป็นการคลายเครียดในระหว่างที่เรากำลังเครียดกันกับโควิดเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ
เขากลัวกันนะ อีป้ามันจะถ่ายรูปมางามมันต้องกลัว คนงามมันจะถ่ายรูปมางาม เพราะว่าเขามันต้องมีมุมไง
วัคซีนจะหมดอายุ
แล้วก็อัน เขาก็มาฉีดสักคนอ่ะว่าซิ
หาย
พี่ออยเขาอ่ะ
อ๋อก็เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ ปีนั้นมาแล้วเนาะพี่โกไปไหน
พี่โกกัวพี่ละ แต่ว่าวันนี้แบบพอ
กลัวยังว่าเดี๋ยวมันจะฉีด
บัตรจ้อยจะให้เป็นพรีเซนเตอร์นะ
ประเดี๋ยวมันก็จะมาฉีด
หนึ่งสองสาม เธอไม่กระดุกกระดิกเลยนอกจากตา
เนี่ยพี่ฉีดพี่ฉีดซึ่งเหมือนได้เออเวลาพี่ถ่าย
ไอ้นะไอ้ฟาไอ้นี่มันถ่ายรูปเหมือนงานแล้ว
ไม่ใช้ฟิลเตอร์เหรอวะซิ
มันเป็นติ๊ก กินน้ำดีๆเลย
เอาเอาที่ตกไหนอะ
นะเข็มที่เท่าไหร่กันนะ
วันนี้เดี๋ยวอันถ่ายรูปก่อนแล้วก็ให้
ครับ